สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับวิธีการ test โมดูลนะครับเช็คโมดูลนะครับก็อันนี้เป็นโมดูลที่ลูกค้านะครับสั่งประกอบนะครับเป็นโมดูล ข้างละ 1,500 วัตต์ก็คือ 14 คู่ใช้เป็นไดร์3ชั้น ตัวแรงตัวนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะประกบไดร์นะครับต่อสายเนี่ยเราก็ทำการ ประกอบโมดูลใส่ TR นะครับ ใส่ TR นะครับยึดแผ่นขนานเรียบร้อยแล้ววิธีการยึดแผ่นขนานวิธีการใส่ TR นะครับผมก็ทำคลิปลงไว้ นานแล้วนะครับลูกค้าที่ยังประกอบไม่เป็นนะครับหรือว่าผู้สนใจที่ยังประกอบไม่เป็นก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะครับหรือทัก inbox ทักแชทมาก็ได้นะครับผมก็สามารถส่งลิงก์ส่งวิดีโอให้ <coughs> ก็อันนี้คือผมประกอบซิงค์เรียบร้อยนะครับยึด TR เรียบร้อย ก่อนที่จะประกอบนะครับจะประกบไดกับ TR เนี่ยกับซิงค์เนี่ยนะครับก็เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่าโมดูลเราเนี่ยนะครับ มันมีการรั่วไหมนะครับมันมีการช็อตกันไหมนะครับเพื่อเวลาเดี๋ยวเราประกอบบอร์ดไปแล้วนะครับต่อไฟเราจะได้ไม่หลงทางนะครับถ้าเราประกอบไปแล้วต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วต่อไฟไปแล้วเกิดการผิดพลาดขึ้นมาเราก็จะไม่รู้เลยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนเราก็ต้องทำการตัดตอนไปก่อนทีละช่วงนะครับก็อันนี้เราจะทำการ test นะครับเช็คโมดูลก่อนนะครับอันนี้ก็เรียกการเช็คโมดูลนะครับ วิธีการของผมนะอันนี้คือวิธีการของผมก็ใช้ตั้ง x10k นะครับตั้ง x10k มิเตอร์นะครับ นะฮะ เนี่ยให้สุดสเกลไปเลยนะครับ ให้สุดสเกลไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราวัดรั่วก่อนก็คือ อุปกรณ์แต่ละขาต้องไม่ถึงซิงค์นะครับต้องไม่รั่วถ้ารั่ว แบบนี้คือ ใช้ไม่ได้นะครับฉะนั้นเราแตะทีละอันนะครับ สายสีดำนะ คีบกับซิงค์เลยนะครับจับกับซิงค์แล้วก็แตะทีละขา มันต้องไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้นขึ้นไหมไม่ขึ้น นะครับไม่ขึ้น นะครับอันนี้คือใช้ได้นะครับไม่มีอะไรรั่วลงซิงค์นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับ ยังไม่ประกบบอร์ดนะครับวัดได้ก็คือ วัดขา C กับขา C ปุ๊บต้องไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ต้องไม่ขึ้น สลับสาย C กับ C เห็นไหมครับขึ้นแล้วก็ต้องลงแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ต่อบอร์ดไดนะเนี่ยยังไม่ได้ประกบบอร์ดไดวัดแบบนี้ได้แต่ถ้าประกบบอร์ดไดไปแล้ววัดไม่ได้นะครับ เนี่ยต้องไม่ขึ้นเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าฝั่งนี้คืออะไร ฝั่งนี้คือฝั่ง5200นะครับ ฝั่ง5200เราก็วัด trig bias เลยก็คือ ขา C ต้องการไฟบวกขา C ก็คือสายขานี้นะครับขา E สายสีแดง นะครับแบบนี้ ต้องไม่ขึ้นนะครับต้องไม่ขึ้น ปุ๊บเนี่ยต้องไม่ขึ้นนะครับจับ C กับ E อย่างนี้ต้องไม่ขึ้นเสร็จแล้วเรา trig bias ก็คือใช้นิ้วนะครับ แตะที่นิ้วเนี่ยแตะที่สายสีดำก็คือขา C แล้วก็ trig bias ไปที่ขา B ปุ๊บเห็นไหม มันต้องแตะต้องขึ้นปล่อยต้องตกแตะต้องขึ้นปล่อยต้องตกแบบนี้ แสดงว่าอันนี้คือโมดูลฝั่ง5200ทำงานแล้วนะครับทำงานได้นะครับแต่ถ้าแตะเราไม่ขึ้น ก็ต้องดูว่า RB เนี่ยมันถึงกันไหมหรือว่ามันมีการช็อตอะไรหรือเปล่าหรือถ้าเราวัด C กับ E แบบนี้มันเกิดขึ้น เกิดเข็มมิเตอร์ขึ้นมากขึ้นน้อยอะไรก็แล้วแต่แสดงว่ามีความผิดปกติแล้วก็ต้องอาจจะต้องถอดไล่ทีละตัว ดูว่ามันเกิดการขาชนกันไหม มีรอยถ้าเป็นของเก่าๆมีรอยชีหนูไหมนะบางคนก็ นะครับ อุปกรณ์อาจจะเลื่อมถึงกันนะครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่อย่างเงี้ยต้องไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นแต่ถ้า trig bias แบบนี้นะครับห้ามโดนขา E นะ ห้ามโดนสายสีแดงนะครับเอาแค่ ขา C กับขา B แตะต้องขึ้นแบบนี้ อันนี้คือใช้ได้เสร็จแล้วเราก็มาดูฝั่ง1943มั่ง1943 สายสีแดงอยู่ขา C สายสีดำอยู่ขา E เห็นไหมต้องไม่ขึ้นนะครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นก็เกิดความผิดปกตินะครับเสร็จแล้ว trig เหมือนกัน trig bias ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะต้องขึ้นแบบนี้ นี่ นะครับมันต้องขึ้นแบบนี้แสดงว่าฝั่ง1943กับ520ทำงานได้แล้วโมดูลปกติทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เราก็ต้องมาดูด้วยว่าอุปกรณ์ทีละตัวแต่ละตัวของเราเนี่ยมันถึงกันไหมนะครับสมมุติวันนี้ ขา ของ RB I R E R กระเบื้องตัวเนี้ยฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันถึงกันไหมนะครับเราก็ทำการจับไว้ขาหนึ่งเลยนะครับเพราะมันเป็นลายเดียวกันเราก็วัดทีละตัวเลยวัดที่ขาวันนี้เลยปุ๊บขึ้นไหมถ้าขึ้นก็ถึง นะครับเนี่ยเราต้องวัดทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยต้องวัดทุกตัวเลยนะครับ แบบนี้ ถ้ามันแตะแล้วมันไม่ขึ้นแสดงว่าขาฝั่งนี้กับขาฝั่งนี้บัดกรีไม่ดีนะครับเพราะผมเจอลูกค้าหลายคนในที่ส่งเครื่องกลับมาให้ผมทำเนี่ย วัดแต่ละตัวเนี่ยก็คือขามันบัดกรีไม่ถึงอ่ะดึงขึ้นมาก็หลุดเลยเนี่ย นะครับเสร็จแล้วเราก็มาวัดฝั่งนี้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นลายเดียวกัน วัดทุกอันเลยนะครับ เนี่ยต้องขึ้นหมดนะครับ ต้องขึ้นนะต้องขึ้นหมดนะครับอันนี้ผมวัดให้ดูแล้วกันนะครับ ต้องเนี่ยขึ้นหมดเลยเสร็จแล้ว R กระเบื้อง หรือขา E เนี่ยขึ้นหมดแล้วแสดงว่าใช้ได้นะครับมาดูขา B มั่งขา B ก็คือ R 10 โอห์มตัวนี้นะครับ ขาแต่ละตัวเนี่ยมันถึงกันไหมลูกค้าบางคนบัตรกีไม่แน่นสมมุติ14คู่เนี่ยบัตรกีไม่แน่น3ตัวเนี่ยก็เหลือแค่11คู่แล้วก็ใส่ไปก็ป่วยการนะครับเพราะมันไม่มีแบบอัดเข้านะครับ TR ตัวนั้นก็ไม่ทำงานอ่ะเราก็ลองวัดดู ขึ้นไหมขึ้นใช้ได้ นะครับเนี่ย วัดทุกตัวเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ไม่ใช่ว่าพอทำไปแล้ว ต้องมาแก้ตามหลังเสียเวลานะครับแล้วมัน ความเนียนความสวยของอุปกรณ์มันก็จะหายไปเลยนะครับเพราะเราเป็นงานแก้ไปชิบนะครับฝั่งนี้ใช้ได้แล้วก็มาดูฝั่งนี้ เนี่ยแต่ถ้าวัดขา E วัดลาย B กับขา E ต้องไม่ขึ้นนะถ้าขึ้นนี่ก็ ใช้ไม่ได้นะถ้าวัดขา B วัดลายขา E ต้องไม่ขึ้นแต่ถ้าขึ้นก็ใช้ไม่ได้นะ โอเค B ขึ้นฝั่งนี้ ขึ้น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  ถ้าวัดขา B ตั้ง x 10K แบบนี้ขึ้นสุดสเกลแบบนี้คือปกตินะแต่ถ้าวัด 10K แบบนี้ขึ้นแค่ครึ่งเดียวขึ้นแบบนี้สมมติขึ้นแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ นะขึ้นแค่ครึ่งเดียวสมมติเนี่ยขึ้นแค่ครึ่งเดียวเงี้ย แสดงว่า R ขา B มีปัญหาอาจจะเกิดการช็อตมาสำหรับโมดูลซ่อมนะ มันต้องขึ้นสุดแบบนี้ ถ้าขึ้นไม่สุดแสดงว่าผิดปกติแล้วนะครับ เนี่ยต้องขึ้นสุดแบบนี้นะสำหรับตั้ง x 10K นะครับ โอเคสรุปแล้วโมดูลตรงนี้นะครับพร้อมที่จะทำการประกบไดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการประกบได ต่อสายไฟนะครับแล้วก็ทำการต่อไฟ test โมดูลนะครับอีกทีหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะต่อไฟ ต่อ test โมดูลเราก็ต้องเอาไดเปล่าๆแบบนี้ มา test ไฟก่อนข้างนอกเพื่อให้เราได้รู้ว่า ไดตัวนี้มันปกติ ไม่ใช่ว่าใส่ไปอ้าวทำไม DC รั่วอ้าวทำไมใส่ไปเสียงบี้เสียงแตกฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้ test เราก็ทำการหลงทางอีกอ้าวโมดูลเสียหรือเปล่าบอร์ดไดเสียหรือเปล่าเราก็จะไม่รู้เลยแต่วันนี้เรา test โมดูลแล้วเรารู้แล้วโมดูลเรา ชัวร์ 100% เดี๋ยวเราไป test ได ว่าไดมันโอเคไหมถ้าไดโอเค 100% ก็โอเค 100% 2อย่างพอประกบกันปุ๊บมันก็ใช้ได้ เห็นไหมครับแต่ถ้าเรา test 2อย่างแล้วใช้ได้พอไปประกบรวมกันปุ๊บอ้าวเกิดมีปัญหาแสดงว่าผิดจากที่เราประกอบแล้วผิดจากที่เราเดินสายแล้วนะมันก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปจะได้ไม่งงแล้วก็จะได้ไม่หลงทางโอเคคลิปนี้นะครับการ เช็คโมดูลนะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการ test ไดนะครับแล้วก็ จะทำการเอาไดร์มาประกบกับโมดูลแล้วก็ทำการ test โมดูลแล้วก็จะ test เสียงกันนะครับโอเคคลิปนี้ผมช่างหัสก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ